บรรยากาศของการขึ้น speech ของแต่ละประเทศนะคะก็บอกว่ามีมีมุมมุมหนึ่งที่ฮุนมาเน็ตเองนี่ก็ถูกถูกต่อว่าในเรื่องของมารยาทเหมือนกันสื่อนอกนี่เอาไปตีเลยนะ
อ่า อืม เพราะว่าเหมือนพอลำดับการพูดเนี่ยก็คือ
อืม กัมพูชาพูดก่อน
ประธานาธิบดีทรัมป์พูดคนแรก
อ่า แล้วก็
แล้วก็ต่อด้วย
ฮุนมาเน็ตป่ะเอ้ยมาเลเซีย
ต่อด้วยท่านอันวาอ่าในฐานะประธานอาเซียน
อ่าอันมาเลเซีย อือฮึ
ต่อด้วยฮุนมาเน็ต
ใช่
แล้วก็จบท้ายด้วยนายกของไทยนะคะซึ่ง
ใช่
ซึ่งโชคดีนะที่ได้เป็นคนปิดท้าย คือได้เก็บประเด็นได้หมด
อืม
คราวนี้คิดว่า เอ่อ หลังจากที่ฮุนมาเน็ตพูดอะ แล้วลงไปอะ อาจจะด้วยความแบบ
อืม
ยังตื่นเต้นอยู่ ยังหาเพื่อนคุย
ก็ไปนั่งอยู่ข้างๆเอ่อหันไปคุยกระซิบ
<laughs> พอนั่งปุ๊บก็รีบคุยกับทรัมป์ต่อเลยอ่าท่านนายกเราก็ขึ้นพูด
ใช่
ตอนที่นายกเริ่มพูดแล้วฮุนมาเน็ตยังคุยไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ๆจนทรัมป์เองเขาต้องเหมือนกับตบเข่า
อืม สะกิดเตือนใช่ไหมคะ
เหมือนบอกว่าเดี๋ยวฉันขอฟังก่อน
ใช่รักษามารยาทหน่อยอะไรแบบนี้
คือมันเหมือนกับว่า ยูอะต้องรู้อะใช่ไหมประมาณนั้นเองแล้วก็โดนโดนคือหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นซีนสั้นๆที่ไม่มีอะไรแต่จริงๆสื่อนอกนี่เขามองเรื่องมารยาทเลยนะ
อ่า อ่าก็ไม่ควร
อืมใช่ๆ
ก็อาจจะเป็นบทเรียนของทุกคนที่อาจจะแบบลืมตัวนะคะ
อืม
ก็โอเค แต่ว่าโดย โดยรวมแล้วเนี่ย อ่า เมสเสจ ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี อ่า ถ้า ถ้าจะพูดถึงบรรยากาศเนี่ย เราเห็นเขาขึ้น ขึ้นฉากมาพอดี ก็อยากจะให้ดูที่ฉากนิดนึงค่ะ
อืม
ฉากเนี้ยมาจากสหรัฐ หมายถึงว่าสหรัฐเป็นคนออกแบบ
อืม
จะเห็น headline ข้างบนเขียนว่า delivering peace อันนี้คือคำที่เป็นสโลแกนที่ทรัมป์อยากจะใช้
อืม
ก็คือการนำ นำ นำพาสันติภาพมา เหมือนนำส่งสันติภาพอะ ใครเป็นคนนำส่งทรัมป์อะอยากจะ
อืมๆใช่
position ตัวเอง
เขาอยากได้ภาพนี้ใช่
ใช่ ว่าฉันเป็นคนนำส่งสันติภาพ backdrop เนี่ย มีแต่โลโก้ของสหรัฐ
อืม
อ่า อันนี้ถือว่าสหรัฐมีพลังเหนืออาเซียน ในแง่ว่าสามารถเอา backdrop ตัวเองมาใช้ได้นะคะ
อื
ซึ่ง
มๆ
ท่านอันวาคงไม่ค่อยซีเรียส ในฐานะประธานอาเซียนน่ะ
อืม
คงไม่ค่อยซีเรียส ใน backdrop เนี้ย มันก็เลยมีแต่โลโก้สหรัฐ แต่แน่นอนก็จะมีธงของทุกชาติอยู่
อืม
ที่โบขำตอนแรกเลยที่เห็นนะ คือโพเดียม เห็นโลโก้บนโพเดียมไหม
เออไม่ได้สังเกต
นกอินทรีมา
อ๋อก็สัญลักษณ์ของ
ทรัมป์เอาโพเดียมมาเองค่ะ
อ๋อเหรอจริงดิ
เอาโพเดียมมาเอง
ขึ้นเครื่องมาเลยเหรอโหลดมาเลยเหรอ
เห็นความสูงของโพเดียมไหม
ก็ระดับเขาเลยใช่ไหม <chuckles> ยังดูใช่ๆ
คือทุกคนขนาดท่านนายกอนุทินก็ท่านก็สูงนะท่านยังต้อง ท่านยังต้องขยับ อ่า แล้วก็เป็น เป็นแบบว่าโลโก้นกอินทรีมาเลยนะคะ
อะฮะ
คืองานเนี้ยเรียกว่าจริงๆแล้วมันก็วินทุกฝ่ายแหละ
อืม
ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยต้องการที่จะเขาเป็นนักการตลาดเนาะในแง่นึงอ่ะ เขาต้องการชูจุดขาย
อืม
วันเนี้ยพอ อ่า ทรัมป์กลับไปแล้วเนี่ยค่ะ สื่ออย่าง Fox News ซึ่งเป็นสื่อ
อืม
Republican เนี่ยนะ เขาก็ลง headline ว่า Peacemaker
อื
ว่าประธานาธิบดีทรัมป์คือ
ม
Peacemaker ในงานนี้
ขยายความต่อเลย
อ่า เพราะฉะนั้น message หลักของทรัมป์คือตรงนี้เขาก็ได้ไป
อืม
message หลักของ อ่า ทาง ทางคุณมาเน็ต นายกคุณมาเน็ตเนี่ย เขาลงท้ายช่วงท้ายๆของ speech เขาใช้คำว่า
อือฮึ
peace save life อันนี้เขาพูดกับคนในประเทศตัวเอง คือทุกคนพูดกับคนในประเทศตัวเองนะ
อืม
ทรัมป์ก็บอกตัวเองเป็น peacemaker
อืม
คุณมาเน็ตบอกว่า peace save life เพราะอะไร
เซฟชีวิตของทุกคน
อ่า อยากจะบอกคนกัมพูชาว่าให้เห็นด้วยเถอะที่ฉันมาลงนามเนี่ย
อืม
เพราะว่าสันติภาพมันจะรักษาชีวิตของทุกคนนะคะ
อืม
ส่วนท่านนายกอนุทินนะคะ ในช่วงท้ายของ speech ก็มี peace เหมือนกัน แต่เป็นบอกว่า peace with dignity
อืม
สันติภาพที่ต้องมาพร้อมกับศักดิ์ศรีอ่า
ศักดิ์ศรี อืม
อันนี้ก็คือเรื่องที่คนไทย
เป็นเรื่องใหญ่ใช่
ห่วงใยใช่ไหม ท่านนายกอนุทินก็พูดกับคนไทย peace with dignity ว่าเรากำลังดำเนินการเพื่อสันติภาพแต่ต้องมาพร้อมกับศักดิ์ศรีด้วย
อื ม อืม คือแต่ละคนก็มีเหมือนกับมาด้วยหมุดหมายที่เป็น character ของตัวเอง
ใช่
นะก็พูดง่ายๆว่าก็ตีโจทย์ของประเทศตัวเองมานะสหรัฐก็ตีโจทย์ของประเทศตัวเองมา
ใช่
ซึ่งสิ่งที่ทรัมป์เขาต้องการ
ค่ะ
จากการเป็นภาพลักษณ์ของการเป็น peacemaker เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดในเวทีต่อไปเวทีใหญ่ก็คือ
อืม อืม
เอเปก ที่จะเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้เขาต้องการนำตรงนี้ไปเพื่อให้เขามีซีนที่จะเด่นกว่าประเทศจีน คือเป้าหมายของทรัมป์หลายคนก็มองว่าทำไมทรัมป์ให้ความสำคัญกับแค่ประเทศที่ถ้าสำหรับเขาเราคือประเทศเล็กน่ะทำไมเขาต้องให้ความสำคัญ
อืม
เพราะว่าเขาต้องการมีบทบาทนำในภูมิภาคของเราอยู่แล้ว เพราะเขาก็รู้ว่าในอนาคตเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนหรือเอเชีย
อืม ค่ะ
มีบทบาทมากๆในในโลกใบนี้เลย เพราะงั้นที่ผ่านมาเขาจะเห็นแต่จีนใช่ไหมคะ จีนที่จะลุกขึ้นมาพยายามจะบอกทุกประเทศว่าฉันจะเป็นพี่ใหญ่ฉันจะคุ้มครองทุกคน แล้วเหมือนกับสหรัฐเองในช่วงประธานาธิบดีคนก่อนๆก็ก็ปล่อยให้จีนมีบทบาทนำไป วันนี้ทรัมป์เขาขึ้นมา วันนี้เขาต้องการมาลดบทบาทตรงนี้ของจีน แล้วก็ให้เกิดการต่อรองของเขาด้วย ใช่ไหมคะ เพราะว่าจีนนี่ก็ไปไปไปสร้างการต่อรองบางอย่างที่ทำให้สหรัฐเองยังไม่มีข้อในการมาต่อรอง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเขาได้เวทีนี้เนี่ยเขาจะนำไปต่อรองในเวทีใหญ่ที่เอเปกได้
อ่าคราวนี้พอมาดูในเนื้อหานะคะ
นะ นั่นแหละ
ของสิ่งที่ทำงานร่วมกันจนได้ลงนามลงนามสี่ลายเซ็นเนี่ยนะ
อืม
มีลายเซ็นของคุณมาเน็ต นายกอนุทิน เอ่อ ท่านอันวาในฐานะประธานอาเซียน แล้วก็ทรัมป์เนี่ย
แล้วก็ทรัมป์
ใน ใน ในเอกสารที่มีสี่ลายเซ็นอันเนี้ย ถ้าพิจารณาเนื้อหาจริงๆแล้วนะ
อืม
มันเข้าทางไทย
อืม
มากๆ เพราะว่าจะสังเกตว่า เอ่อ มันมีครบนะคะ ทั้ง ทั้งสี่ข้อที่ ที่ท่านนายกอนุทินย้ำบ่อยๆเนี่ยมีครบอยู่ในเอกสารถ้อยแถลงเพื่อสันติภาพอันนี้เลย
อืมอืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
แปลว่าเราอ่ะมีเซเยอะ คือเสียงเราอ่ะมีน้ำหนักเยอะในโต๊ะนี้
อืม
ส่วนทางฮุนมาเน็ตกัมพูชาเนี่ย กัมพูชาต้องยอมทุกอย่างในวันนี้
อืม
อืม เพราะว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องการให้สันติภาพมันเกิดขึ้น ถูกไหม แล้วแล้วกัมพูชาก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะสนับสนุน
อือฮึ
อเจนดาของทรัมป์ทั้งหมด แต่ในการจะทำให้เกิดขึ้นนั้นเนี่ย
อืม
ทางเราเนี่ยเป็นคนที่ยืนหลักไว้ค่อนข้างแข็ง ท่านนายกอนุทินเองในช่วงที่พูดสปีชส่วนตัวเนี่ย ก็ ก็ ก็ได้บอกว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ สี่เงื่อนไขเนี้ย
อืม
มันก็จะไม่เกิดขึ้น จะต้องมีอันนี้ มีอันนี้ มีอันนี้เท่านั้น สันติภาพจึงจะเกิดขึ้นได้จริง
อืม
แล้วก็มันก็สอดคล้องกับ กับไอ้ถ้อยแถลงที่ลงนามกัน
อืม
ถ้าจะดูในรายละเอียดสักนิดนึงนะคะ นอกจากเรื่องสี่ข้อนั้นแล้วเนี่ย มันมี มันถือเป็นถ้อยแถลงที่ยาวพอสมควรนะ กับการลงนามแบบนี้นะ เข้าใจว่าเพราะว่าประเทศไทยอ่ะต้องการที่จะลงรายละเอียดเยอะๆ เพื่อให้มันปฏิบัติได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม
อืม
นะคะ ก็เลยมีเรื่องขอบเขตการจัดตั้งกลไกผู้สังเกตการอาเซียน เพื่อที่จะมาดูแลนะคะ ในเรื่องการปรับลดยุทโธปกรณ์ การหยุดยิงต่างๆ ให้ ให้ชัดเจนว่าไม่ใช่พูดลอยๆนะ ว่าจะ ว่าจะลดยุทโธปกรณ์ แต่ต้องมีคนมาสังเกตการณ์นะคะ มีการพูดถึง เอ่อ ว่ามีการตกลงขั้นตอนต่างๆกันนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อตกลงหยุดยิง จะได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ และเพื่อฟื้นฟูสันติภาพความมั่นคงและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน อันนี้อยู่ในข้อสี่ ซึ่งเป็นข้อสำคัญที่จะทำให้อะไรๆมันเกิดขึ้นได้
อือฮึ
ในข้อสี่นี้เองเนี่ยก็เลยมี เอ่อ รายละเอียดย่อยนะคะ รายละเอียดย่อยอันแรกก็พูดถึงว่าให้มีการสังเกตการณ์และการยืนยันตรวจสอบ
โดย เอ โอที
โดย เอ โอที รายละเอียดที่สอง อันนี้สำคัญนะ ในเมืองไทยอาจจะไม่ได้พูดถึงเยอะแต่อยากไฮไลท์เลย
อืม
บอกว่าละเว้นการเผยแพร่หรือส่งเสริมการใช้ข้อมูลเท็จ การกล่าวอ้าง การกล่าวหาและวาทกรรมที่สร้างความเสียหายไม่ว่าจะผ่านช่องทางที่เป็นทางการของรัฐบาล หรือช่องทางไม่เป็นทางการ เพื่อลดความตึงเครียดบรรเทาความรู้สึกเชิงลบของสาธารณชน
อืม
และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหารืออย่างสันติ
อันนี้นี่ โอ้โฮ ถ้าเราเป็นฮุนมาเน็ตนี่หน้าชานิดหนึ่ง
ก็คือเลิกปล่อยข่าวปลอมนะ
นะ ใช่ ๆมันตอกเขาเลยอะ อันเนี้ย
<laughs> แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ใช่ทางกัมพูชาต้องปรับตัว แต่โบคิดว่าในข้อนี้ทางไทยเองก็ต้องให้ความร่วมมือ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังมีการความพยายามปั่นกัน แล้วทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยไทยไม่ควรไปลงนามโน่นนี่เนี่ย
อืม
สิ่งที่ทางการต่างประเทศเอ่ยกองทัพเอ่ยพยายามจะทำเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่บรรลุผลสำเร็จ
ใช่ๆ
อ่า เนี่ยถ้าอ่านซ้ำอีกทีนึงนะ เขาต้องการให้ลดความตึงเครียด บรรเทาความรู้สึกเชิงลบ ของสาธารณชน และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหารืออย่างสันติ ก็คือทุกคนมีส่วนในสร้างการสร้างบรรยากาศทั้งสิ้นนะคะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการประสานงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคะ ว่าต้องทำภายใต้คณะกรรมการชายแดนทั่วไปยังไงนะคะ มีการพูดถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนด้วยกลไก
อืม
อาร์ บี ซี จี บี ซี เจ บี ซี อ่า อันเนี้ยคือ
อันนี้เรื่องสำคัญ
ใช่เขาเขียนชัดเจนถึงกลไกสามอันนี้ บอกว่าเป็นกลไกทวิภาคีสำหรับการทำงานร่วมกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับชายแดนอย่างสันตินะคะ
อืม
รวมถึงเน้นย้ำไว้เลยเรื่องปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
รวมถึงประเด็นการลุกล้ำพื้นที่ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อ่ะ อันนี้ก็ชัดเจนแหละพูดถึงเรื่องตรงบ้านหนองจานเนี่ยนะคะ ตามแนวทางของผลหารือในการประชุม เจ บี ซี ตลอดจนจะยุติกิจกรรมทุกประเภทที่เป็นการขยายขอบเขตข้อพิพาทและเพิ่มความตึงเครียดมากขึ้น ดังนั้นใครที่คิดจะไปทำกิจกรรมอะไรที่มันจะเพิ่มความตึงเครียดระหว่างกันเนี่ย ข้อตกลง ข้อตกลงนี้เขาบอกว่าเราสองฝั่งจะไม่ทำ
อืมอืม
อืม
ก็แน่นอนนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของกระบวนการในการดำเนินการปล่อยเชลยศึกด้วยใช่ไหมคะ ที่ท่านนายกอนุทินได้ ได้พูดในเวทีนี้เช่นกันนะคะ
ใช่ อยู่ในข้อห้านะคะ
อ่า ใช่
บอกว่าอย่าย้ำไว้เลยว่าเมื่อ เมื่อไหร่ถึงจะทำ เมื่อมีการดำเนินการตามมาตรการข้างต้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วใช่
เมื่อ สี่ข้อทั้งหมดใช่ นั่นแหละ
ก็ประเทศไทยก็จะดำเนินการปล่อยเฉลยศึกโดยพลันอันนี้ต้องพูดไว้ล่วงหน้าเลยจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง
อืม คือจริงๆแล้วเหมือนตอบคำถามที่ถูกถามมาก่อนหน้านี้ตลอดน่ะใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องการปล่อยเชลยศึก เรื่องของการเปิดด่าน วันนี้ก็มีการปล่อย เฟกนิวส์ นะ เรื่องของการเปิดด่านชายแดน หลังจากที่มีการลงนามสันติภาพวันนี้เนี่ยทางกองทัพภาคหนึ่ง ภาคสองเองออกมายืนยันแล้วว่า เฟกนิวส์ ก็ไม่รู้ใครเหมือนกันยังพยายามจะปั่นเรื่องนี้ เหมือนพยายามจะปั่นว่านี่ไง พอไปลงนามสันติภาพกับเขาแล้วเนี่ยก็เปิดด่านแล้ว ซึ่งจริงๆก็ออกมายืนยันทั้งสองทัพแล้วว่ายังไม่มีการเปิดด่านใดๆ
การเปิดด่านน่ะเป็นปลายทาง
ใช่ใช่
เป็นจุดหมายอยู่แล้วค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างเป็นไปตามการวางแผนร่วมกันน่ะ ณ วันหนึ่งทุกคนก็ต้องหวัง
ยังไงก็ต้องเปิด
ทุกคนต้องหวังให้เปิดด่านอย่างเป็นปกติ
อืม
อย่าลืมนะ
อืม
ชายแดนเราติดกันกี่กิโล เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
อืม
กิโลเมตร
แล้วตรงนั้นน่ะ
เชื่อมทั้งหมด เจ็ด จังหวัดของทั้งสองฝั่ง
ใช่ใช่
คือ
มันเป็นเศรษฐกิจของทั้งสองฝั่ง
เศรษฐกิจทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่คุณจะให้พื้นที่พิพาทกันแค่จุดสองจุดที่มีอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
มาทำให้เราปิดด่านตลอดชาติเหรอ ไม่ใช่
ไม่ต้องทำมาหากินกันไม่ได้นะ
<laughs> อ่า ดังนั้นอันเนี้ยคือแผนที่จะเดินไปสู่จุดนั้น แต่มันมีสเต็ปอย่างที่บอกค่ะ
อืม
อืม แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องการปล่อยเฉลยศึกเนี่ย ในนี้เขาเขียนชัดเจนว่าถ้ามีการดำเนินมาตรการข้างต้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว หมายถึงว่าเออทุกอย่างมันไปในทิศทางที่ดี
อืม
ไม่ได้หมายความว่าแบบสี่ข้อนั้นต้องหมดเกลี้ยงถึงปล่อยนะ เพราะว่าอย่างข้อสามที่เป็นเรื่อง สแกมเมอร์ เนี่ย อันนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีๆอยู่ละนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ประเทศไทยก็จะทำตามที่ตกลงไว้
อืม จริงๆแล้วท่านนายกอนุทินเองนี่ได้พูดประเด็นเรื่องนี้เนาะก่อนที่จะ
ค่ะ
เอ่อ ไปสู่เวทีอาเซียนซัมมิตเนี่ย วันนี้ก็มีการพูดเรื่องนี้ชัดเจนนะคะ
อืม ใช่ มีระบุในข้อหกด้วยค่ะพี่แป๋ว
ใช่ใช่
นะ มีการพูดถึงข้อตกลงเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
อืม
คือเรื่องการปล่อยเชลยศึกนี่ท่านก็บอกไปแล้วบอกว่าการดำเนินการตามมาตรการข้างต้นเมื่อเกิดประสิทธิภาพตามข้อตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
และที่สำคัญทั้งสองฝ่ายจะยอมรับว่านี่คือการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์ที่ดำเนินอยู่แล้ว
อืม
นั่นแหละนะคะ ถึงจะมีการดำเนินการ
ใช่ก็คือ แล้วถึงณจุดนั้นเนี่ย หลังจากนั้นคงจะมีการฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่ง ซึ่งก็ล้วนแล้วจะตามมาต่อเมื่อ
อืม
เนี่ย ต่อเมื่อทำสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ
ใช่ๆซึ่ง